ทุกคนนี่คือต้นมะยมนะคะ ดกมาก ดูกิ่งนี้ค่ะ ดกจริงๆ โอ้ย ใครชอบกินมะยมบ้างคะ ดูลูกใกล้ๆนะคะ อืม กิ่งนี้แบบ โอ้ คือหาดกกว่านี้ไม่เจอแล้วค่ะ แบบกิ่งไม่ว่างเลยอะ มีแต่ลูกเต็มไปหมดเลย บางคนก็เอาไปตำนะคะ ก็จิ้มกับพริกเกลือก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคนดู ดูพวงนี้ ดูช่อนี้ โอ้ ดกจริงๆนะคะ นี่ดูช่อนี้ อืม ดกมากๆ คือแบบ น้องแบบเป็นพวงเลยนะคะ นี่ทุกคนดูช่อนี้ โอ้โห มะยมเน้นๆ อื้อหือ ดูลูกใกล้ๆเลยนะคะ นี่ ใสๆเลย โอ้โห ใครชอบทานมะยมบ้างคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ